ชาวเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาด ยิ้มออกพาณิชย์จับมือกรมการค้าภายในนำบริษัทเอกชนช่วยเหลือ และซื้อในราคากิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบ สตางค์รวม สิบสอง ตันหลังหัวหน้าพรรคเพื่อชาติลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ลานอเนกประสงค์ข้างโรงเรียนเด่นเหล็กหมู่ที่สามตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์จากกรณีที่นายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุหัวหน้าพรรคเพื่อชาติสสอุตรดิตถ์ นางสาวรสลิน ศรัณย์เกตุกรรมการบริหารพรรคเพื่อชาติบุตรสาวและทีมงานพรรคเพื่อชาติจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนางพิสมนมงคลเทพพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์ลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนผู้ปลูกหอมแดงในพื้นที่ตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดโดยมีตัวแทน เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงตำบลเด่นเหล็กจำนวนเกือบร้อยคนจากหกหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากราคาหอมแดงที่ตกต่ำ เหตุพ่อค้าแม่ค้าเข้ามารับซื้อผลผลิตถึงในพื้นที่ให้ราคากิโลกรัม ละ ห้าถึงหก บาทเท่านั้นต่ำกว่าราคาต้นทุนและเรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์เข้ามาแก้ไขปัญหาด้วยการรับซื้อหอมแดงจากชาวสวนในราคากิโลกรัมละแปดบาทแบบคละไม่ใช่แบบคัดเกรดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นวันนี้นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานปล่อยขบวนรถช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงในพื้นที่ตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ราคาหอมแดงสดในพื้นที่ที่ไม่สอดคล้องกับราคาต้นทุนการผลิตเป็นการพยุงราคาหอมแดงในพื้นที่ให้มีราคาสูงขึ้นเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลผลิต หรือเป็นการช่วยระบายผลผลิตหอมแดงสดแก้ปัญหาหอมแดง สดราคาตกต่ำโดยนางพิสมนมงคลเทพพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นำบริษัท เอ็ม ที ฟู้ดแลนด์จำกัดเข้ามารับซื้อหอมแดงสดชนิดเกรด คละ ในราคากิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบ สตางค์รวมทั้งสิ้น สิบสอง ตันเป็นเงิน หนึ่งแสนสองพัน บาทจากเป้าที่ตั้งรับซื้อเอาไว้ที่ สิบห้า ตันแต่ผลผลิตในพื้นที่ ไม่เพียงพอเพราะถูกพ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดเข้ามาแย่งซื้อตัดหน้าในราคาเดียวกันจากที่เคยรับซื้อ ห้าถึงหก บาทส่งผลให้ราคาหอมแดงสดในพื้นที่ราคาอยู่ที่ แปด บาทต่อกิโลกรัมทำให้เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงยิ้มได้ ด้านนางสาวรสลิน ศรัณย์เกตุกรรมการบริหารพรรคเพื่อชาติบุตรสาวของนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุหัวหน้าพรรคเพื่อชาติสสอุตรดิตถ์และคณะ ให้การต้อนรับผู้ว่าราชการอุตรดิตถ์พร้อมติดตามการทำงานของหน่วยงานภาครัฐในการรับซื้อหอมแดงสดจากชาวเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงในครั้งนี้ด้วยซึ่งมีกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.เด่นเหล็กและผู้บริหารรวมร่วมงานดังกล่าว ทั้งนี้ทางพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จะดำเนินโครงการนี้และรับซื้อหอมแดงในพื้นที่อย่างต่อเนื่องไปจนกว่าจะหมดฤดูกาล ผลิตนี้ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์มีพื้นที่เพาะปลูกหอมแดงปีการผลิต สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยสิบห้า จำนวน สองพันหกสิบสี่ ไร่ผลผลิตรวมกว่า หกพันเก้าสิบ ตัน ขณะนี้มีผลผลิตหอมแดงฤดูแล้งออกสู่ตลาดมากในเดือนมีนาคมสิ้นสุดฤดูกาลต้นเดือนเมษายนปลูกมากที่ตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาด พื้นที่เพาะปลูกอำเภอน้ำปาดจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ไร่ผลผลิตรวม สามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ตัน สำหรับหอมแดงตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดเป็นหอมแดงที่มีคุณภาพมีลักษณะเด่นคือหัวโตสีแดงอมม่วงรสชาติเผ็ดฉุนกรอบน่ารับประทานเก็บได้นานหลายเดือนอีกทั้งมีคุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายสูงเพราะมีธาตุกำมะถันธาตุโพแทสเซียม ธาตุฟอสฟอรัสและธาตุเหล็กในดินซึ่งเป็นธาตุทางธรรมชาติที่สูงจนได้รับคำชมจากพ่อค้าแม่ค้าต่างถิ่นที่เข้ารับซื้อว่าเป็นหอมแดงที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศไทยประสิทธิ์พึ่งสุข นิวยี่สิบสี่ รายงาน